สวัสดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชม ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันกำลังจะส่งบ่าวหมีลงแข่ง
วิ่งมาราธอน
<chuckles>
ร้อยเมตร
เอา สำหรับมึงต้อง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ช้างอารีนา เอามังกรคือล่ม
โดนตัดหัว ยังไงด้วยดาบพิเศษ ก็เดิน
เข้าไปดูเดี๋ยวหาเสื้อ
สาครยืนมองนั่นแหละ คุณพี่ แชะภาพ ว้าว
เป็นครั้งแรกเคยเห็นตา
สวยค่ะ เห็นแต่ในข่าวในโทรทัศน์
สบายดีท่านผู้ชมหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบท่าน
<laughs> ที่กำลังเข้ามารับชมอยู่
กำลังเข้ามารับชม
<chuckles>
สนามกีฬาบุรีรัมย์
อือหือ อันนี้สิเป็นข้างนอกพี่น้อง
ใน
เขาสิมีโอกาสได้เข้าไปเห็นทางในอยู่บ่นี่
ถ้ามาดูแข่งก็เห็นถ้าอยากมาดูเขาเตะนะ
อ้าวตอนนี้เราเข้าไปเบิ่งบ่ได้บ่
ตอนนี้เข้าไม่ได้เพราะว่าวันนี้เขามีแข่งวันไหนเขามีแข่งอ่ะเขา
อ๋อ
มีแข่ง
ให้เข้าได้เข้าไปดูสนามอะไร
อ๋อ
แต่วันนี้มีแข่งก็คือต้องไปดูเขาเตะอ่ะ
จบพี่น้อง
ใน
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สเตเดียม
ตอดบรรจุหลายพันคนเลย
เขาเข้าไปดูที่เขาขายเสื้อ
ข้างในก็จะเป็นแบบเหมือนห้างเนาะร้านค้าด้านใน
เอาแมสเอาแมสมาไหม
ด้าน
ใส่แมส
ทีมบุรีรัมย์
สวยงาม เดินตามคุณพี่ไป เพลงสิติดลิขสิทธิ์บ่จักวะ
คือ
พี่น้องป้องปายเสียดายบ่ได้เข้าไปเบิ่งสนาม เห็น สน
เนาะ
บรรยากาศภายในสนาม
อยากเบิ่งแบบในสนามแบบมันจะเป็นแบบใดอะ
เออ
แต่ว่าหลายสั่นอยู่เด้
มันก็สวยสิข้างในสวย
เนาะมันจะเป็นแบบ
ถ้าถ้าเราจะมาดูวันนี้คือเราต้องมาดูเขาแข่งอยากมาไหมล่ะอยากดูไหมล่ะ
จวน
ดูก็ได้ก็กลับมา
นักกีฬาน่ะบ่ปานใดพี่ อยากเบิ่งสนาม
ดูสนาม
แม่น
อยากดูแบบอ่าสถานที่
ถ้าถ้าเรามาวันธรรมดาได้ดูได้เข้าเขาปล่อยให้เข้าดูแต่ตอนนี้วันนี้เขาแข่งเขาเลยไม่เปิดให้เข้า
อ๋อ
วันนี้วันแข่ง
เพราะว่าเขาต้องเคลียร์สนามเคลียร์อะไร
อืม สปอนเซอร์หลายอีหลี
เขาลงทุนขนาดนี้มันต้องมีสปอนเซอร์
โค้กโคลา ทู
เนี่ยของที่มาขายอย่างนี้ก็เป็นสปอนเซอร์เท่านั้น
ช้าง ยามาฮ่า ซีพี
เอ็มร้อย
เอ็มร้อย
แอร์เอเชีย
นิคอน
ซีพี
แอร์เอเชีย
ทู
โอ้ยหลายๆอย่าง
สถานีต่อไปเราจะพาคุณผู้ชม
มามาเที่ยวชมได้พี่น้อง
ไปเขากระโดง
ถ้าถ่ายรูปบ่ถึกมุมแล้วจริงๆมาถ่ายพี่ ทางเข้าทางเดียวบ่นี่
นี่นักบอลเดินเข้าตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
รถเขาก็จะมาส่งอยู่นี่ ข้างหน้าแล้วนักฟุตบอลก็เดินเข้า
อืม
คืนนี้มีเตะ
ไปยืนหวังกกตาลผู้จั่งแนมมา
นะมันจะเห็นมุมแบบ
อืม อ้าวบ่ได้คิดบ่ได้ฝันเลยว่าสิได้มาเห็นสนาม
อลังการมาก
สนามที่ดังที่สุดในประเทศไทย เออด้านนั้นก็สิมีเซเว่นพี่น้อง ฮะ พู้น โอ๊ยมันคือบ่ครึ้มอันนี้เนาะ เออ นี่ประตูทางเข้าเฮ้ย แล้วก็สิมีดาวข้างหน้า เอามาโทรศัพท์นะสิถ่ายรูปให้นี่
ใหญ่ใหญ่ ขึ้นชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์
ดังที่สุดใน ประเทศไทย แต่กี้ก็สิเป็นราชมังกีฬาสถานเนาะพี่น้อง อยู่กรุงเทพก็ได้ มาต่อกันพี่น้องจ๋า สาครตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ตอนนี้อยู่ที่บุรีรัมย์ ทั้งวันเนาะ ได้ไปหลายสถานที่ที่เคยเห็นใน
ป่าในเมือง อันนี้นะในตัวเมืองไหนเฮ้ย
แม่น
อืม
มันอยู่ในตัวเมืองใกล้ๆกับสนามกีฬา
เขตห้ามล่าสัตว์ป่า ภูเขาไฟกระโดง กระโดง
ภูเขาไฟกระโดง
เออ มันเป็นภูเขาไฟ อุ๊ย
กระโดงแต่เราว่าภูเขาไฟหัวกระโหลก
อ่า ตัวจะขันในบันไดนี่
อายาอันนี้
ฮะ บะ
อย่าว่าขันนึงขันหนึ่งนะพุ่นโยกหนึ่งอ่ะ
พี่น้องปองปาย คุณพี่บอกว่า กูเดินขึ้นไม่ไหวก็สั่น ไปเจอกันข้างบนนะ
ขี่รถขึ้นก็ได้แต่มันใส่วนวนแต่ถ้ามาหอดทั้งที่เขาต้องเดินเนาะสังเกตเบิ่งบันไดนะมันสั้นกันอยู่แหละ
อ่า
ขันหนึ่งในย่างสามสามโยก
อะไร กูคือเมื่อยแล้ววะ ฮะ เมือง
แต่เห็นเท่าแน่เห็นนี่คิดว่ามันไก่บ่แม่นเลยครับ
อย่าบอกว่าขึ้นไปนี่นะเห็นวิวอัน เห็นวิวทั่วเมืองอะบุรีรัมย์เลยนะ
อืมแต่เขาขึ้นไปเขามันคานย่างลงมานั่งรถลงมาขาลงอ่ะ
<coughs> พี่น้อง มันสั้นปะนันติสาคร
มันก็บริษัทนั้นไปทำแนมไก่
โอ้ยลูกขอจนเพื่อลงผมบ่ลูก อุ้ยมีน้ำตกน้ำตี
ระหว่างทางขึ้นก็มีวิวเอานำมันทะลุใส่นี่เนาะ
เอา
อ๋อน้ำน้ำเขาเฮ็ดเอาเว้ยน้ำตกธรรมชาติน้ำเขาทำปั๊มขึ้นนี่มันลงอ่างมันก็สูบขึ้นลงแน่
เออเขาเจ้าเท้า พี่น้องมุนุผูพี่น้องสุดสูงแสงหูแสงตาพี่น้องเอ้ยโอ้ยก็ว่าเป็นขันแต่ขันมักยาวหนึ่ง
สั่งละสองสามโยกยังไม่ได้สั้น
อ๋อเราคิดถูกคิดผิดสาครรีบจกเลย จกเดี๋ยวนี้
อืม ตังไปซื้อน้ำมันเหรียญ
อ๋อบ่มีกินกระส่างมัน มันต้องเอาหนา มันต้องสั่งภาพเข้าใจบอ <laughs> อ่า
ห้าบาทสิบบาท
สองเก้าเจ็ดครับบันไดครับ
เท่าไหร่นะครับ
สองเก้าเจ็ดครับ
สองร้อยเก้าสิบเจ็ด
สองร้อยเก้าสิบเจ็ด
ครับ
ท่าน
แต่อันนี้เขาไม่นับครับ
เอาไม่นับ
อ๋อ
มันเป็นที่พัก
อ๋ออันนี้ที่พักไม่นับครับ
เขานับแต่บันบันไดอย่างเดียว
อ๋อนับแต่แต่ขั้นแต่ว่าเรียนเป็นที่พักที่พักก็จะไม่นับ
ลงไปอีก ลงไปห้าสิบจากเลยจะเจอปล่องโคมไฟครับ
อ๋อครับผม
คือไปไหว้พระเสร็จก็ลงไปอีกห้าสิบครับ แล้วเจอ
ขอบคุณครับลุง
ไฟ
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าขับรถไปก็สี่ร้อยเมตรครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สองร้อย
พี่น้อง
เจ็ดเก้าใช่ไหม
เฮ้ย คนที่ให้ข้อมูลฮอตแมน
ไม่ใช่นักท่องเที่ยว เนาะแต่เข้าใจคนที่ในพื้นที่ก็จะรู้ดี อันนี้นะเขาไม่นับบอกว่ามันเป็นที่พัก
สองร้อยเก้าสิบเจ็ด
อันนี้
อ่า มึง พี่น้องเบิ่งในกล่องคือจังหวะใกล้เบิ่งในเบิ่งในกล่องคือจังหวะใกล้ๆขึ้นลงบันไดหัวใจแข็งแรง ที่บ่ปากนี่บ่แม่นหยังได้เมื่อย ก็เลยบ่ปาก
อันนี้มันครึ่งหรือยัง ยังไม่ครึ่งนะ
โอ้ โอ้
ไม่ไหวนะขาลงต้องนั่งรถลง
เราไปพร้อมกัน
เรื่องของเรื่องนะเขามานะเขาก็อยากเดินนะนะว่ามันสูงจังไรมันไกลจังใดขึ้นบันไดแต่ว่ารถนะขึ้นก้อนแล้วแต่ว่าขาลงเขาจะได้ลงทางรถจะได้หูเส้นทางลงตอนนี้ไม่ไหว
พี่น้องเอ้ย แบบเดียวกันหลดกับพระธาตุพุทธศรีแต่ว่าอันนี้มันเป็นขันขึ้นยาวมาเลยอันนี้นะพระธาตุพุทธศรีนะ มันวน
แต่ว่าเขาก็จะโหนะว่าขึ้นบันไดมันใส่เวลาสำหรับเมื่อยจำไดเนาะเพราะขาลงก็จะลงทางรถจะได้หูอีกเส้นทางรถ
แนมขึ้นมานะเขาคิดว่าสิบ่ยาวปาน
บัดแนมลงไปจริงเป่งอยู่เนาะ
พี่น้องเอ้ยพูน
เห็นบ่ตีนน่ะ
โอ้
ไปเพิ่งจะครึ่งทางครึ่งเลยนี่รถมันฮอดแล้วบ่นี่
โอ้โห
ไปเดี๋ยวขึ้นมาอุ้ยตาย
แล้วไม่ตัดยาได้ไงวะก็เลยลุงอ่ะ
เขาเจ้าขนหินขึ้นมาได้จั่งใดวะ โอ้ยพอขึ้นมากะ พี่น้อง ละคร นั่นวิวชมเมือง อยู่พูน วิวชมเมือง คุ้มนะขึ้นมาถึง
เนาะแนมขึ้นมาแล้วต่ำๆหนึ่งเนาะแต่ว่าเห็นเบิด
ปอดยังไม่ได้หายใจเต็มอิ่มเลยกูขึ้นมาปุ๊บถึงตรงนั้นปุ๊บหูหนวกสองข้างเลย กูจะไปขึ้นติด
อ๋อนี่ว่าธูปจุดเลขก็มี แนมขึ้นมาต่ำๆเนี่ยนะ
เนี่ยนะสนามแข่งรถนะ ช้างอารีนาอยู่ตรงไหนนี่
นั่นไง
อืม อันนี้ทั้งข้างเนาะทั้งข้างเมืองพุ่น บ่อนที่มีตึกสูงหน่อยทั้งนั้น
อันนี้จะเป็นเมืองบุรีรัมย์
เอาเฮ้ยจับกล้องดู หน่อยหนึ่ง โคตรสวยเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นมาละ อืม ศาลาจังหวัดอยู่ทางนั้นเนาะ ยินดีต้อนรับตัวเองสู่บุรีรัมย์ ตัวใดเฮ้ย เออนี่สนาม สนามสร้างอารีนานะตัวนี้ ตัวนี้สนามแข่งรถตัวนี้อันนี้ อืม มาเที่ยวชมได้พี่น้อง จังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ย เมื่อยเด้ และแล้ว ปล่อง ภูเขาไฟก็ลง วันไหน
อ๋อนี่นี่นี่ เหรอ ปากป่องมัน
ใช่เหรอ ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ ไหน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่
พี่ นู่นนะ
ไหน
มีสะพานแขวนด้วย สองร้อย เมตร แล้วก็ภูเขาไฟ สองร้อย เมตร
นี่
ป๊าด ใส่ลงไปพู้นอีกติ
สองร้อยเมตรไกลอยู่นะเราขี่รถไปดีกว่า
ภูเขาไฟเนี่ย สองร้อยเมตร
มันจะมีรถวนลงไปได้
ไม่สองร้อยเมตรก็เดินไปเดียว
มันอยู่หมดเลย
ลงไปนี้ก็ร้อยเมตรแล้วนะ
หือ
มันใช่เหรอ
นี่ลงไปข้างล่างนี่ เอานี่ไงเด็กคนนี้ลงไปแล้ว
อ้าว
เอาเอา
เออเออ
เอา
นี่ไงที่ลง
อิหยังอันนี้น่ะ
โอ้ยฉันไม่ลงนะแบบนี้
ฮะ
สไลเดอร์
เอา บ่เจ็บติ
เอากระดาษรอง
กระดาษลองเออ
เออก็นึกว่าลูกตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยคิดว่าลูกเขาเจ้าตก
แต่มันมีแต่มันมีไอ้ มันมีที่จอดที่เราจะไปเดินตรงสะพานแขวนมันมีรถลงไปได้นะ หรือจะเดิน
อยากจะเดินนั่นแหละ แต่ว่ามันทะลุไหมพี่
อืมน่าจะตรงนี้แหละ
ปะ
สองร้อยเมตรไม่ไกล
ลงไป พี่ไปเอารถลงมาเลย
ไอ้ที่ลงมาหาบางที
แมนครับ
นั่นไงเด็กคนนั้นว่ามาถ่ายเด็กคน
บ่ได้มีฮอดน้ำ โอ้ยเนาะ เห็นแต่อีกูตกใจคิดว่าลูกเขาโตด คิดว่าลูกเขาเจ้าตก บาดได้แท้มันบ่ใช่พี่น้อง มันบ่แม่น
หนูสไลเดอร์ลงมาหนู
เสียงอิหยังอันนี้
ที่เด็ก
สองร้อยนี่มันไปทางใดฮึ
ไหนสองร้อย ก็แม่นมองยาง สีเขาว่า
พู้นใดน่าสิอยู่ทางลุ่มพู้น
อุ้ยไกลอยู่นะ
นี่ไงสไลด์
ไกลอยู่
เดี๋ยวพี่เอารถลงไปรับเด้อ
โอเคครับ นี่บ่ลงมานี่บ่หรือว่าลงไปพู้นอีก
มันมองใดล่ะพี่
รถน่ะ
อยู่พี่ก็บ่เคยมาหมองสะพานเรือ
ทางรถลงแม่นบ่นี่
ฮะ
รถนี่มาอ้อมขึ้นในนี่บ่นี่ ลงไปนี่
พี่ลงไปบ่
เอ้า อันแต่ว่ามันสองร้อยมันลงไปพู้นอีกได้นี่
เออก็ลงไปด้านลุ่มพูนนั่นนั่นเห็นอยู่แนมไปพูนน่ะ มันบ่ไกลดอกสองร้อยนะ
ไปให้สุด
ขนาดขึ้นมาบนสูงยังหอด
เดี๋ยวลงไปซะก่อนพี่น้อง
นี่ก็ตั้งอย่างอันนี้มันเป็นหมองสไลเดอร์ได้ บ่ได้แม่นหมองคนเล่นได้
อ้าว มันคือปะคือพี่เล่นพี่เล่นแต่สนะเด็กน้อยเมื่อกี้นั่นน่ะ หึ มันบ่เจ็บติบ่
เล่นแล้วมันมากระแทกกันนี่บ่
เออมึงก็ย่างพี่เลนคือกันมึงไปย่างหยังบ่นั่นหนทางมีก็บ่ย่าง นี่ทางนั้นนี่นี่อ้อมภูนะขึ้นไปนะ
เออมันก็ขึ้นแบบ เลี้ยวขึ้นแบบนี้
สไลเดอร์อันนี้นะ พี่น้องย่างไปย่างมาก็งงบัดนี้แล้วใส่ปล่องภูเขาไฟนะ
แหน่ไปเห็นตะลุง เพราะมันสิกระทบแสงแดดอายน้ำมันเป็นสีลุ่มพวกนี้
อืม
อันนี้
เพราะพี่น้องแล้วใส่ปล่องภูเขาไฟนะ
อันน่าจะอันนี้แหละ สมัยตะกี้ตะกี้มันก็สิเลิกอยู่ มองภูเขาไฟมันทะลุขึ้นมา เฮ้ย
เออได้หนทาง
มันกระส้มรอบๆนี่ซื่อ พอเห็นบ่เห็นที่เขาเหยียบขึ้นมามันเป็นหินแบบอ่าภูเขาไฟอันนี้ที่มันมันละลายนะเกิดอย่างลาวาน่ะที่มันแข็งโตเป็นก้อนนะ
อืมอืม
เขาเจ้าติดติดลงมา
อันนี้ปล่องภูเขาไฟบ่หรืออิหยัง
เป็นน้ำพุแต่ว่าหม่องอันนี้แหละเขาเรียกว่าปล่อง
<laughs> สะพานแขวน ไปย่างไปสะพานแขวน
โลมันหักเจอ
ของกุญแจอธิษฐานณ ตำนานรักเมือง บุรีรัมย์
เขาเรียกว่ากุญแจของใจ
ณ ปากปล่องภูเขาไฟแห่งนี้เชื่อกันว่า
ว่า
หือ
มันไม่ได้ติดแล้วมันโยก
ฮะ
คือมันแขวนสองข้างนี่ไม่ได้ติดพื้นนี่ นี่มันมันแขวนสองข้างแล้วมันโยก
มึง
มันไม่ได้ติดกับข้างล่าง
เอา <laughs> พี่ นี่ใส่อันอันปล่องอันภูเขาไฟน่ะ
เวลาเราเดินมันก็เดินดังเดินดัง
หือ
นี่ดิว่าแม่นติ
ก็บ่ฮู้แหละเห็นเขียนไว้อยู่
สะพานแขวนของใจ
ปากป่อง
ตะคอนกูย้าน
ระวังสะพานหัก
ไม่ดูสลิงมั่ง
โอ้ย ตกใจพี่น้อง โอ้ย โอ้ยบ่อยากเลี้ยวลงหลุม
มันบริยืดติด
ปานนั้นสิไปให้แขวนอัน เล่นกิจกรรมแขวนสลิงคือเขา
โอ้ยเวียนหัว
ป๊าดตกคือสิหลายปีเนาะ สะพานแขวนแห่งนี้นะ
น่าจะอันนี้แหละ
น่าสิแม่นเฮ้ย
มันจะตะครุบคือตัวนี้มันก็ไหลนี่เห็นบ่มันเป็นหินนี่แหละ
บ่ฮู้แหละ มึงอย่าไปมาแม่
แนมลงข้างล่างนะมันเรียบยากเรียบยากน้อง
อืม มันยังขวักกูไปอยู่ โอ้ย สาคร อื้อ ไปขึ้นสกายวอล์กบ่ได้ดอกพี่น้อง
โอ้ยสะพานอันจีนแห่งและเป็นกระจกนะ
กูย้านความสูงมาก พี่น้องเอ้ย จากลากันเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่
เวียนหัวแนมลงข้างล่างบ่ได้เลย
ขึ้นเขาลงเขา บริการรถขึ้นเขาลงเขา พี่น้องแนมลงข้างล่างนำ โอ้ย โอ้ยหนาวมึง
เหมือนอ่าเหมือนที่กระโดดอะไรมันก็ถ้าแนมข้างล่างก็มันบ่ได้สูงแต่พอแนมลงแล้วมันสูง
อืม บุรกูลนะ
ก็ซ้ำนี่แหละแนมลงไป
โอ้ยอย่าสุว่าว ปานนั้นเขาโดดอยู่อัน เด็กน้อยโดดอยู่สะพานอันสะพานมอญน่ะเนาะพี่น้อง
แห้งกระสูงมันนะ
ในเมืองกาญน่ะแฮงก็สูง โอ้ย มันโดดลงไปได้จั่งใดวะ งามอันนี้ทางลุ่ม
เรือหญ้ามันโยก
พี่น้องเอ้ย ด้วยความที่แบบว่าบ่ฮู้ เราเนาะคิดว่าบ่อนนี้ปล่องภูเขาไฟ แต่บ่ฮู้ว่าบ่อนใดกันแท้
ก็น่าจะแม่นหม้องนี้แหละ
นี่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 สิมาอ่านอันนี้ก่อน บอกว่า ณ ปากปล่องภูเขาไฟแห่งนี้เชื่อกันว่าอดีตเคยเป็นสระอ้อย ในเรื่องราวตำนานความรักแห่งเมืองบุรีรัมย์ นั่นก็คือตำนานท้าวปาจิต นางอรพิม ท้าวปาจิตโอรสแห่งนคร นครธมกับอรพินหญิงสาวชาวนาไทย นครธมนี่ อ่า เขมรแม่นบ่ กัมพูเชีย บ่ ถ้าให้ข้อมูลผิดขออภัยเด้อพี่น้อง ซึ่งมีความรักต่อกัน แต่ต้องพลัดพรากจากกัน ต้องผจญภัยฟันฝ่าอุปสรรคและเรื่องราวปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์
เอ้า
หาริย์มากมาย
ว่า
เป็นเวลาถึง
รถมันนั้นมันขึ้นไปพุทธ
เจ็ดปีบ่ เลขเจ็ดบ่นี่ จึงได้กลับมาพบรักและครองรักกันอย่างมีความสุข อ๋อ เข้าใจแล้ว ผิดหวังในเรื่องความรัก แต่ก็ห่างกันไปเจ็ดปีแล้วก็กลับมารักกันคือเก่า เพราะฉะนั้นแล้ว ทางเดินลงเขา เจ็ดร้อยเมตร
นี่ไง สะพานแขวนลาวา
แม่นอีหลี
เออก็มันตะพุขึ้นตรงนี้เห็นบ่มันเป็นหลุมมาตรงนี้แล้วมันก็ไหลลงพุ่น
อายุผ่านมาเท่ากับจำนวนเก้าคูณหนึ่งหมื่น
ปี
เก้าคูณหนึ่งหมื่นปี โอเคพี่น้อง จากลากันเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ ขอบคุณหลายๆ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สบายดี
สวัสดี มาลงนี่บ่หรือลงพุ่น
บุรีรัมย์ นั่นเด้รถจอดถ่ายนะ คุณพี่มาถ่าแล้ว
ต้องขอขอบคุณ คุณพี่
คุณพี่คนสวย
ที่พาเที่ยวบุรีรัมย์วันนี้สถานที่ที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬา